สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ แล้ววันนี้ปูจะพาทุกคนมาที่จังหวัดที่ได้ชื่อว่าร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ <laughs> ที่ประเทศไต้หวันนะคะเขาก็จะมีตึก 101 101 เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ประเทศไทยค่ะ เราอยู่กันที่นี่เลยแลนด์มาร์คใหม่แห่งจังหวัดร้อยเอ็ดชื่อว่าหอโหวต101จ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนเลย เข้าไปด้านในเลยนะอ่ะใครอยากจะไปกับเราตามมาเลย ไป จำหน่ายบัตรเข้าชมนะคะ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ เวลาเข้าชมหอก็ 10 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม อัตราเข้าชมค่ะคุณผู้ชม บุคคลทั่วไปราคา 50 บาทนะคะ ผู้สูงอายุ 60-70 ปี 40 บาทเท่านั้นค่ะ 3ค่ะ มีเกิน 70 ปี 1 คนค่ะ
เป็น
ค่ะ
ผู้ใหญ่สามท่าน
ผู้ใหญ่ 2 ฟรี 1ค่ะ
ไปนี้อะไรกันนะ
ค่ะ อาป้างานนี้ฟรีจ้ะ ของฟรีมีอยู่จริง อ๋อ ตรงนี้เป็นที่จำหน่ายบัตร ไป ได้บัตรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอ ไปยังไงต่อ นี่ค่ะ เขามีนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวต ไป สวยนะ นี่มาครั้งแรกเลยมาแลนด์มาร์ค ก็ตั้งใจพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนี่แหละ พระเทพท่านก็มาเปิดงาน แต่อันนี้เราถ่ายรูปอันนี้ไว้ก่อนลง Facebook คุณผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือ นี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวโหวตทั้งนั้นเลย
ประตูเปิดแล้วรีบเดินผ่านเลยค่ะ เดี๋ยวประตูหนีบนะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้ ที่31แล้วนะคะทุกคนจะเป็นจุดชมวิวล้อมรอบเมืองร้อยเอ็ดเลย นี่ไง เห็นไหม
สวย
นี่ไป ด้านนู้นจะเป็นบึงพรานชัยค่ะ แต่วันนี้แดดไม่ได้แรงมากนะก็แบบสบายๆเห็นไหมคะนี่ชมวิวเมืองร้อยเอ็ดกัน
มาดูเจอละ
อ๋อกำลังชมวิวเลยค่ะทุกคน
ใช่เหรอ
เอ้าทำไมอะ
ใส่แว่นอย่างนี้เนี่ยนะชมวิว
โป๊ะแตก อีฉันไม่ได้หยอด
มองเห็นไหมคะ
อีฉันไม่ได้หยอดมันเป็น prop จ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันต่อเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถขึ้นบันไดขึ้นไปชมต่อด้วยไป
เครื่องนี้ก็ต้องหยอดเหรียญ 10 บาทนะจ๊ะไม่ใช่ดูฟรีๆนะเธอ
10 บา ท เดินบันไดขึ้นไปต่อ ฮะ สวยอะ พอขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ อีกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนู่นไง ชั้นบนเห็นไหม น่ะเขาไปเดินสกายวอล์กกันอยู่ด้านบน ขึ้นไปต่ออีกค่ะทุกคน ตอนนี้บันไดแบบแคบพอดีตัวมาก เล็กจริงๆ มีขึ้นไปอีกเหรอ ตอนนี้เราเข้ามาที่จุดสกายวอล์กนะคะ ก็จะเป็นแบบวิวแบบนี้แล้วก็มี ซี่กรง <laughs> กัน นี่ไงทุกคน คือกลัวอันตรายอ่ะก็กั้นเอาไว้ก็ดี เผื่อเด็กเด็กมานะ ไป มาตามไปดูกัน ตอนนี้ก็มีแบบว่า น้องๆน่าจะมาทัศนศึกษากันเนี่ย เป็นชุดสีเขียวอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยรอให้น้องๆก็ถ่ายรูปกันก่อน ไป ทุกคนค่ะปูเสียวมากเลย ตากล้องให้ทุกคนดูไอ้นี่หน่อย ใต้พื้นอะว่ามันเป็นกระจกใส คือขาสั่นอะจริงขาสั่นจริง กูเดินขอบได้ไหม
เดินดีๆสิ
เสียวจริง เป็นกระจกวัดใจเลยค่ะ คิดว่ากูจะเดินถึงสุดนู่นหรือเปล่า เอายัง โอ้ เสียวอ่ะ
ใช่เหรอ
เสียว ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ เสียวไหมเสียวไหม
ก็ถ้าเราไม่มองเราก็ไม่เสียว
จริงป่ะ
เหมือนเรายืนอยู่บนพื้นธรรมดา
อ๋อเหรอข้างคออีกรอบ
อีกรอบเหรอจะดีเหรอ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เป็นไงบ้างคะทุกคน โอ้โห ทุกคนเสียวไปตามๆปูไหม เห็นเมื่อกี้มันคือแบบขาสั่นมากเลยแต่แบบ กลัวความสูงนะ แต่ไปที่ไหนก็คือสู้ ต้องสู้ค่ะ
สวยดี ลายอันนั้นอะ ลายเอ็กอะ
ซื้อไปเรียนอะไรตัวตั้งแต่เที่ยวในอุบลยังไม่ได้ซักถูกเลย
ลองได้นะคะท่านไหนมีปัญหาสุขภาพเชิญเลยค่ะ มือเท้าชากดไหลย้อนนอนไม่หลับนะจ๊ะ
ลงทางนี้จ้ะ
ปูจะพาทุกคนมาแซบกันที่ร้านตำกระเทยค่ะ เขาว่าร้านนี้เป็นสาขาต้นตำรับสาขาแรกเลยของแบรนด์ตำกระเทยนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละทุกคน
ตรงไหนคะ จานมาใหญ่มากเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะทุกคนตำลืมผัวจ้า
ลืมผัวจริงหรือเปล่า
ยังลืมไม่ได้ยังเงินไม่พอใช้ยังต้องขอตังค์ผัวอยู่เพราะฉะนั้นไม่ลืมจ้าทุกคนนี่นะเมนูนี้นะคะเขาก็จะมีพวกไข่ต้มแล้วก็แบบเป็นสไตล์ตำลาวอ่ะเดี๋ยวปูชิมให้ทุกคนดูก่อนเลยมา ชอบความเม็ดกระถินน่ะคือโรยมาทุกตำค่ะ
เป็นไงคะตำลืมผัว ลืมไหม
ผัวฉันชื่ออะไรฉันลืมแล้ว มาอีกเมนูนึงละ อันนี้คือ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแจ่วบอง โฟกัสที่แจ่วบองนิดหนึ่ง มา กลิ่นเป็นไงเดี๋ยวพิสูจน์กลิ่นให้ทุกคน
เป็นไงคะ
ใครกำลังดูอยู่น้ำลายแตกแล้วใช่ไหม อร่อยมาก
อีกหนึ่งเมนูนะคะที่มาร้านนี้จะต้องลอง
ผัดไทยจ้ะทุกคน อร่อยแต่ว่าออกหวานแล้วนะคะเราไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มละเดี๋ยวบีบมะนาวนิดนึง
คือเดินผ่านแล้วไงหนักแน่นแล้วไง <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้นะคะจังหวัดร้อยเอ็ดปูก็ ลากันไป นี้นะคะปูก็ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะปูจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนต่อโปรดติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย